เทียน
ได้บอกกล่าว
ได้บอกกล่าว
เจ้าของที่เก่าก่อน
เจ้าของที่เก่าก่อน
เจ้าของที่ดั้งเดิม
เจ้าของที่ดั้งเดิม
และซื้อที่ทางนี้
และซื้อที่ทางนี้
มาโดยความชอบธรรม
มาด้วยความชอบธรรมบัดนี้
บัดนี้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือเจ้าของที่ดินนี้
คือเจ้าของที่ดินนี้
ขอบอกกล่าวไปถึง
ขอบอกกล่าวไปถึง
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ดวงจิตดวงวิญญาณ
ที่เข้ามาพักพิงอาศัย
ที่เข้ามาพักพิงอาศัย
หากเธอเป็นผู้ใฝ่ดี
หากเธอเป็นผู้ใฝ่ดี
ก็ขอจงอยู่รักษา
ก็ขอจงอยู่รักษา
หากเธอเป็นผู้ฝ่ายไม่ดี
หากเธอเป็นผู้ใฝ่ไม่ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้รับอำนาจ
ได้รับอำนาจ
จากเจ้าของที่เก่าก่อน
จากเจ้าของที่เก่าก่อน
ให้ครอบครองอาศัย
ให้ครอบครองอาศัย
จะเชิญผู้ที่ไม่มีดี
จะเชิญผู้ที่ไม่มีดี
จะเชิญผู้ที่ไม่เป็นฝ่ายดี
จะเชิญผู้ที่ไม่เป็นฝ่ายดี
ออกไปจากที่ของข้าพเจ้า
ออกไปจากที่ของข้าพเจ้า
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จบไหม
ลมพัดเทียน